GTX 1650 PNY VERTO สวยนะ มีวอยประกันแอดไว้อยู่นะ อย่าเพิ่งเจาะล่ะ นี่ serial number ครับ พินทองสวยนะ ข้างใน จะแพ็คไปให้อย่างดีครับ อันนี้มีประกันเน็ตไว้ อุปกรณ์จริงๆ อุปกรณ์ IT อะไรอย่างเงี้ยครับ CPU การ์ดจอ เมนบอร์ด ถ้าได้ระบบไฟที่ดีเสียยากมาก ผมบอกเลย แล้วก็การควบคุมอุณหภูมิภายในเคส ระบบไฟดี power supply ดี ไฟที่จ่ายออกมาจากต้นทางดี ถ้าให้ผมคำนวณนะ เอาส่วนตัวผมเองนะ คนเดียวนะ ผมใช้มา ยังไม่เคยเจออะไรเสียเลย ถ้าไฟดี ทุกอย่างดี มี เดี๋ยวนั่งคิดก่อน ไม่มีเลย ที่ใช้เองอะ่ะ ไม่มีเสียเลย แล้วก็ที่เทส ถ้าเทสอย่างดีแล้วอ่ะ ถ้าไม่เจอระบบไฟแย่ๆจริงๆอ่ะ ไฟกระชากแรงๆเลย ไม่เจอเสีย มีอยู่ชิ้นหนึ่ง อันนั้นตามอายุก็คือ power supply อันนั้น อะไรสตูนอะไรวะ จำไม่ได้นานมากแล้ว ประมาณ 12 ปีที่แล้วอะ แต่ก่อนก็ยังไม่ได้พัฒนาเท่านี้ถูกไหมล่ะ อันนั้นน่ะ ใช้อยู่ มีเสียงดัง บับ แต่ตอน 12 ปีที่แล้วระบบไฟผมก็ยังไม่ดีเท่าตอนนี้นะ ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ เซฟโทนิก ไม่ได้ใช้ชัวร์การ์ด ไม่ได้ให้ช่างไฟมาเดินไฟอย่างดี ยังมีเสียแค่ power supply ลูกนั้นน่ะ ที่เจอนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ก็อย่างแรมอย่างเงี้ยเขาต้องมั่นใจแค่ไหนอะเขารับประกัน lifetime อะ เขาต้องรู้ขนาดไหนอะ เดี๋ยวนี้ power supply รับประกัน10 ปีอย่างเงี้ย คิดดูดิ ถึกไหมล่ะ ของคอแซ เฮ้ยมันหนาไปปะเนี่ย เดี๋ยววัดก่อนนะมันจะลงไปได้ไหม โอ๊ยได้สบาย ฝนตกเปาะแปะ ผมชอบหน้าฝนเวลาอยู่ที่พักอาศัย มัน สบายดี เวลาไปอยู่ข้างนอกไปร้านไอทีนอย่างเงี้ยร้านเพื่อนผมชื่อไอทีน ชื่อคุณทีนดีกว่าคุณทีนเป็นเจ้าของร้านอาหารอร่อย เวลาฝนตกก็จะลำบากหน่อย ตอนเวลาไปร้านอาหารเนี่ยคุณทีน ได้ยินเสียงแมวไหมครับ <sighs> แข็งปัก แบบนี้อ่ะอยู่นะ ปึกปักแล้วนะนี่ก็กันไว้ รับรอง แน่นๆบวมๆ ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็ยังมีน้อง RX 7700 XT i7 11700K Ryzen 9 Ryzen 7 Ryzen 5 i7 8087K เอ้ย 8086K ใช่ปะหรือ 8087 จำไม่ได้แล้ว ต้องไปดูในเว็บ แล้วก็ i7 9700K เมนบอร์ดนู่นนี่นั่นมากมายนะครับ ให้เลือกสรร แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น มากแบบพอดี สำหรับผมคือมากแล้ว เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมและสนับสนุน Gling-Computer ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ